เก็บเมล็ดขนแมวกันค่ะ เมล็ดขนแมวติดฝักแดงเลยค่ะ เก็บเมล็ดกัน เก็บมาล้างกันค่ะ เราก็จะเอามาล้างมาบี้เมล็ดค่ะ มาบี้เมล็ดบี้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  ล้างออก ล้างออกจากอันนี้ ล้างออกจากหลอดสีเหลืองชมพูเนี่ย เมล็ดเขาก็จะไหลออก เมล็ดเขานิดเดียว เมล็ดเขาไม่ค่อยเม็ดใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เมล็ดนิดเดียว ที่จริงน่าจะเก็บหมดเลยเนาะ แต่ก็กลัวไม่จัดค่ะ กลัวไม่แก่จัด อันนี้ไม่ต้องบี้มั้งมันหลุดไปหมดเลยเนี่ย เอามือลูบๆหน่อย อ่า เสร็จแล้วค่ะ นี่เราก็จะนำไปตากแดด ตากผึ่งลมไว้ ผึ่งลมตากแดดไว้นะ ก็จะวางไว้ตรงนี้ค่ะ จะวางไว้ตรงนี้สักพักค่อยมาเก็บเนาะ มันแห้งก็ค่อยมาเก็บ นี่ค่ะ เก็บฝักขนแมวค่ะ